ซ่อมนะครับ ไปก่อนเลยยายเพื่อนตามไปทีนะ ครับต้องมาดูกันครับว่าเลขอะไรทำรถเร็วเบอร์168ครับ4227โอ้ยบจส445นะครับโอ้โหบปห1011บท1079เอ้ย979 1034บท1073บจท107บจส1194 1225 1354 1307และบชส
สถานีสุราษฎร์ธานี
1196นะครับ
ผู้โดยสารประสงค์ที่จะลงสถานีสุราษฎร์ธานี
วัน168นะ
โทรศัพท์ขบวนรถเตรียมจะด้วย